สวัสดีจ้า พบกับจ๋าจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วจ๋าก็ยังอยู่กับที่นี่ที่เดิมกับการกักตัวนะคะ ที่โรงแรม The Bazaar Bangkok Hotel รัชดาจ้า ซึ่งวันนี้จ๋าก็จะชวนออกกำลังกายท่อนแขนของเรานะจ๊ะ โดยที่จะทำทั้งสองอย่างเลยนั่นก็คือ bicep และ tricep ค่ะ พร้อมไหมไป แล้วท่าแรกของเรานะคะก็จะเริ่มกันที่ bicep โดยง่ายๆเลยนั่นก็คือ bicep curl จ้า โดยที่เราก็เริ่มจากการเหยียบลงไปเนาะบนยางยืดของเราแล้วก็ curl ขึ้นมา ง่ายมากเลยค่ะ ที่สำคัญคือตัวตรงเกร็งหน้าท้องนิดนึง แล้วก็ control นะจ๊ะ อย่าเหวี่ยงแขนแบบนี้ เนี่ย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 แค่งอศอกนะจ๊ะ แล้วยืดแขนลงไป งอศอกขึ้นมา ยืดแขนลงไป พร้อมแล้วเนาะ จัดไป ถ้าสำหรับ bicep เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็จะทำ bicep curl นั่นแหละ แต่มันจะเกิดขึ้นจากด้านข้างนะคะจ๋าก็ขอเรียกว่า lateral bicep curl ค่ะ ก็ให้เริ่มจากเหยียบเชือกเหมือนเดิม แล้วยืดมาห่างจากลำตัวประมาณหนึ่งฟุต แล้วงอแค่ศอกขึ้นมา ลงไปที่เดิม งอแค่ศอก ลงไปที่เดิม control ดีๆนะจ๊ะ พร้อมไหม ไป แล้วต่อไปนะคะเราจะไปโฟกัสกันที่เจ้าท้องแขน tricep นะจ๊ะ เราจะได้เลิกแขนอ้วนกันสักทีนะจ๊ะสำหรับการเล่น tricep นะคะที่บ้านก็อยากให้ทุกคนนะคะ hook กับประตูนะจ๊ะ ไม่รู้ว่า set up ยังไงสามารถย้อนกลับไปดูได้สำหรับ Quarantine Workout Part ทรี นะคะจ๋าจะโชว์ว่าเรา hook resistance band กับประตูยังไงนะจ๊ะ แล้วทีนี้นี่ก็คือท่าแรกที่เราจะลุยเจ้าแขนอ้วนของเรา ท่าแรกก็คือ tricep push down นะคะ ก็เป็นแค่จับที่จับให้มั่นนะจ๊ะ แล้วลดมือลงมาให้อยู่ระดับเดียวกับศอกแล้วยืดออกไป เท่านี้เอง จ้า ท่าที่สองสำหรับ tricep นะจ๊ะ เราก็จะมาทำ single tricep pull down ค่ะ set up ท่าง่ายๆเลยนะคะ จากที่เราหันหน้าเข้าหาประตู ทีนี้เราก็จะเอียงตัวให้เป็นด้านข้างนะคะ เข้ากับประตู แล้วเราก็จะงอศอกระดับของมือกับศอกระดับเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วยืดออก ห้ามขยับแขน เราจะขยับแค่ศอก โอเค ท่าที่สามสำหรับ tricep นะจ๊ะ เราก็จะมาทำ tricep overhead extension นะคะ เราก็จะจับ band ของเรานะจ๊ะ แล้วยืดมันออก เห็นไหมว่าแขนก็ไม่ขยับเหมือนเดิม ศอกเท่านั้น สำหรับมือให้อยู่พอดีกับไหล่เห็นไหมคะ แบบนี้ โอเค แล้วพอยืดออกให้รักษาตำแหน่งตลอดเวลานะจ๊ะ พร้อมแล้ว ลุย แล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายที่อยากจะฝากกันไว้ในวันนี้นะคะ เราไม่ต้องพึ่ง resistance band แล้ว เราจะขอเพียงใช้เก้าอี้หนึ่งตัว หรือเตียง หรืออะไรก็ได้ ที่คุณสามารถวางมือลงไปได้นะจ๊ะ แล้วเราจะทำ tricep dip กัน หลักการของ tricep dip คือง่ายมากนะจ๊ะ คือถ้าเป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ก็เอาเท้าอะวางใกล้เก้าอี้หน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ advance แล้วเราแข็งแรงยืดขาไปให้สุดเลยจ้ะ แล้วน้ำหนักตัวทั้งหมดจะลงไปอยู่ที่แขน แค่นี้เอง พร้อมไหมจ๊ะ ไปจ้า สาวๆจ้าระหว่างกักตัวก็อย่าให้แขนของเรามันย้อยคล้อยห้อยนะจ๊ะ ห้ามเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้นเวลานี้เราก็มาทำให้แขนเราตึงสวยงามดีกว่านะจ๊ะ อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยสังเกตไหมคะว่าการเล่นแขนเนี่ยเราไม่ได้เหวี่ยงแขน เราขยับแค่ ศอกของเราเรายืดแขนออกแต่เราไม่ได้เหวี่ยงแขนนะจ๊ะนี่สำคัญมาก ถ้าอยากให้แขนสวยงาม ต้องเล่นให้ถูกต้องด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือการเลือกใช้ความหนาของ resistance band นะคะ ทีนี้คำถามมันเยอะมากว่าต้องใช้หนาขนาดไหน ฉันใช้หนาขนาดนี้กล้ามจะใหญ่ไหม หรืออะไรยังไง เราอยากแค่แขนเรียวอ่ะ เราไม่อยากมีกล้ามอ่ะ ก็ใช้บางๆเบาๆนะคะ อาจจะเล่นเพิ่มหลายทีจากที่จ๋าได้บอกไปก็ได้นะคะ เล่นหลายๆทีมันจะได้ burn ไขมันออกเนาะ แต่สำหรับสาวๆที่อยากจะมีกล้ามหน่อยๆ ก็เล่นเชือกหนาๆนะคะ แล้วก็เล่นตามจำนวนที่จ๋าบอกหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเชือกมันหนามากแล้วแบบกล้ามเราไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ การจัด position ในการออกกำลังกายนั่นคือสำคัญที่สุดมากกว่าน้ำหนักที่เราใช้ มากกว่าความหนาของยางที่เราใช้อีกนะจ๊ะ แล้วนี่ก็เป็นการออกกำลังกายแขนสำหรับวันนี้ที่จ๋าอยากจะฝากทุกๆคนไว้นะคะหวังว่าคงชอบกันเนาะอยู่บ้าน ก็ออกกำลังกายกันบ้างนะคะ อย่าแค่กินกินนอนนอนนะนี่บอกประจำเลยนะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทำตามการออกกำลังกายของจ๋านะคะ ใครมีคำถามอะไรถามได้เลยหรือว่ารู้สึกว่าเล่นไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่จ๋าบอกก็ลองถามมานะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพยายามตอบคำถามให้ทุกคนเลยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าจะเป็นยังไงจ๋ายังกักตัวอยู่ไหม เหลือไม่กี่วันเองนะจ๊ะ ก็จะออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้จ๋าด้วยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าจะเป็นยังไงจ๋าจะอยู่ในห้องนี้อีกไหม หรือยังไง แล้วเจอกันค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า จริงๆแล้วเราว่าผู้หญิงมีกล้ามแขนก็ดีออกเนอะ <laughs> เข้าข้างตัวเองสุด